สบายดี มื้อนี้สาวลาวใต้ก็ได้สั่งเม็ดก้วยด่างมาเนาะ ซึ่งเป็นกล้วยตานีด่างนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะ ของก็มาฮอดมื้อนี้เนาะ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ สั่งมากะในราคา 99 บาทเนาะ ก็สิมีอยู่หั้น 10 เม็ดเนาะ ช่วงโปรโมชั่นเพิ่นเนาะ ซื้อ 5 แถม 5 เพิ่นว่าเนาะ ปกติ 5 เม็ด 99 สั่งมาจากเพจนะเนาะ จักเพจใดเนาะ ก็ลืมแล้วเนาะ พอเฮาแกะออกแล้วก็เอามาแช่เด้อพี่น้องเด้อ ส่วนน้ำแช่ก็สิมีน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกับน้ำเปล่าเนาะ ปนกันเนาะ ใส่จักหน่อยเนาะ ซึ่งก็คนๆๆให้จมเนาะ แต่บ่ฮู้ว่ามันจะมีอยู่สองสามเม็ดเนาะ บ่จม ก็คือสิบ่เป็นหยังดอกเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งเด้อ ก็แช่ถิ่มไว้ประมาณ คิดว่าสิแช่ประมาณ 2 ชั่วโมงเนาะ แช่ถิ่มไว้ก่อนแล้วจั่งสิไปกาให้พี่น้องเบิ่งเนาะว่าวิธีเฮ็ดนะแนวใดเนาะ นี่ก็เก็บข้อมูลมาจากเขาเจ้าเนาะ โอ้ย ถ่ายผิดบ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เฮาก็เอาละกระดาษทิชชู่ สาวลาวใต้สิเฮ็ดอยู่สองแบบเนาะ เอากาด้วยกระดาษทิชชู่แล้วก็ขุยบักพร้าวเนาะ ส่วนนั้นกระดาษทิชชู่ก็เฮาก็จะสีดน้ำใส่เนาะพี่น้องเนาะ ก็ใส่หนาแหน่จักหน่อย เพราะว่าให้เพิ่นอมน้ำไว้แหน่จักหน่อยเนาะ เฮาก็ใส่แบบบ่เปียกแฮง หรือว่าพอดีพอดีเนาะ บ่ให้จืดให้น้ำหงจั่งซี้เนาะพี่น้อง ส่วนขุยบักพร้าวเฮาก็สีดน้ำใส่เนาะ ให้แบบซุ่มๆหั้นนะ เฮาก็เตรียมเมล็ดพันธุ์มาเนาะ ที่ว่าแช่ทิ้งไว้ 2 ชั่วโมงเนาะ แช่น้ำเปล่ากับน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนาะ เพื่อสิได้รากให้เกิดนั่นเองเนาะ เฮาก็ไปจุ่มลงไปเนาะ ให้หันตาแบบที่ว่าเป็นขวัญนะพี่น้อง หันขึ้นเนาะ พวกเฮาก็สิเก็บใส่เรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ จัดใส่ ก็เลยตัดสินใจว่าทดลองทั้งสองแบบในคลิปเดียวให้พี่น้องเบิ่งเลยเนาะว่าแบบใดสิเกิดไวกว่ากันเนาะ ก็เลยใส่ตลับละ 5 เม็ดเนาะ เพราะว่าสั่งมาทดลองเบิ่ง ถ้าเป็นจั่งใดเดี๋ยวสิอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะ เฮาก็มาแปะๆใส่เลยพี่น้องเนาะ พอเฮาใส่ เฮาแช่ไว้ถิ่ม 2 ชั่วโมงเนาะ เฮาก็จะมากาให้พี่น้องเบิ่ง ส่วนขุยบักพร้าวกะใส่น้ำพอแบบปิกซุ่มๆเนาะ ตีหั้นซุ่มๆ ส่วนน้ำไปสุที่ว่าสีดใส่ขุยบักพร้าวกะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แล้วกะน้ำเปล่าเนาะ ຫຼັງຈາກນັ້ນເຮົາກໍຊິເກັບໃສ່ເລື້ອຍໆເນາະ. ໂອ້ຍ ເກັບກໍຍາກຍາກເນາະພີ່ນ້ອງ ຢູ່ໃນນ້ຳພຸ້ນເນາະ. ກໍມາແປະໃສ່ເລື້ອຍໆ ພໍເຮົາແປະແລ້ວ ເຮົາກໍຈະເອົາຂຸຍບັກພ້າວທີ່ກອງໄວ້ຂ້າງໆນີ້ມາກົບໄວ້ເນາະ. ຖ້າເຮົາບໍ່ກົບມັນກໍຊິບໍ່ຮ້ອນເນາະ. ເຫດຜົນທີ່ເຂົາມັກກ້າໃສ່ຕະຫຼັບ ຫຼືແບບປິດຝາໄວ້ ກໍຄືໃຫ້ຄວາມຮ້ອນ ອຸນຫະພູມ ໃຫ້ແບບກະຕຸ້ນໃຫ້ເມັດນັ້ນອອກງອກໄດ້ດີນັ້ນເອງເນາະ. ຄິດວ່າໜ້າຈະເປັນແບບນັ້ນເນາະ. ແຕ່ບໍ່ ກໍສ້າງມາຕານີດ່າງເນາະ ຈັກຊິເປັນຈັ່ງໃດກໍຍັງບໍ່ທັນຮູ້ເນາະ. ຖ້າເບິ່ງຜົນງານຕໍ່ໄປວ່າຊິດ່າງຫຼືຈັ່ງໃດເນາະ. ເຮົາກໍເອົາອັນນັ້ນມາກົບ ກົບ ກົບ ກົບໄວ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂອ້ຍ ຖ່າຍກໍຜິດເນາະ ອັນມືຂ້າງໜຶ່ງກໍເອົາມາຖ່າຍເນາະ ຖ່າຍພັດມາເປັນທາງຕັ້ງເນາະ. ພໍເຮົາກໍສີດນ້ຳກົບອີກເນາະ. ສ່ວນອັນນີ້ກະເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ກະດາດທິຊຊູອີກ ແປະອີກເທິງອີກເນາະ. ເຮົາກະປະມານນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ໃສ່ບໍ່ໜາປານໃດເນາະ. ພໍກະດາດທິຊຊູກົບເທິງນີ້ ເຮົາກະສີດນ້ຳທີ່ເຮົາອັນນັ້ນ ນ້ຳເປົ່າປົນໃສ່ຈຸລິນຊີສັງເຄາະແສງໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ເພື່ອເລັ່ງໃຫ້ຮາກອອກໄວ ໃຫ້ເພິ່ນນັ້ນອອກງອກໄວໆເນາະ. ເຮົາກໍສີດນ້ຳໃສ່ພໍປຽກໆເດີພີ່ນ້ອງເດີ ຢ່າເອົາຫົງເນາະ ເພາະວ່າຖ້າເອົາຫົງເດ ອັນເມລັດຈະເນົ່າເນາະ. ນີ້ເນາະ ປະມານນີ້ ເຮົາກໍຈະປິດຝາໄວ້ເນາະ ຖິ້ມໄວ້ ບໍ່ຮູ້ວ່າຊິຈັກມື້ເນາະຊິເກີດເນາະ. ຖ້າເກີດມື້ໃດ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດ ສາວລາວໃຕ້ຊິມາອັບເດດໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງອີກເທື່ອໜຶ່ງເນາະ. ເຮົາກໍຕັ້ງໄວ້ຊີ້ເນາະ ເຮົາເອົາເຂົ້າໄປຕັ້ງຢູ່ໃສກໍໄດ້ເນາະ ບໍ່ໃຫ້ຕາກແດດເນາະ ເອົາໄວ້ໃນຫ້ອງເຮົາກໍໄດ້ເນາະ. ກໍຊິປະມານນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເພາະກໍງ່າຍໆເນາະ ວິທີເພາະກໍບໍ່ຍາກ ແຕ່ວ່າຊິເກີດຫຼືບໍ່ກໍຍັງບໍ່ຮູ້ເນາະ. ເອົາໄວ້ພໍ້ກັນຄລິບໜ້າເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍບາຍບາຍ.